ดาวรักผิวดำทำดื้อ เห็นหน้าใสๆแต่ว่าใจไม่ซื่อ ถ้านายอยากดื้อ ลองได้
เมื่อเจอหนังชัยจนชิน เห็นแล้วอยากกินปลาหมึกบด
เออ มันร้องไงวะ
พูดอะไรวะเนี่ย
ไอ้นี่นึกจะร้องก็ร้อง
พูดมันมันมันว่าขนาดนี้หักกระดูกทิ่มมาเลย
โธ่เดี๋ยวก็แตก
นี้ พี่ต้องสลบ
ไปข้างน้องชาย
อย่ามาพยอง อวดใหญ่
ยังไง
ประเดี๋ยวไตไหลไตหลุด
มึงชอบที่มาไส้กูจังเลยนะ
หน้าตา จะบูดจะเบี้ยว
โอ้ยนี่มันโหด
อย่ามาทำเปรี้ยวอวดจ้า ประเดี๋ยวจับข้า ตัดไข่
เฮ้ย ใครอะไร พี่อยากจะรู้
อ่าฮะโอ้โหไข่ไก่
เฮ้ยร้องอะไรกันเนี่ย
โอ้
ที่ที่มันนั่งนึกอยู่เมื่อกี้นี้ใช่ไหมเนี่ย
นี่กองไข่ใช่ไหมเนี่ย คณะอื่นมีป่ะอย่างนี้ไม่มี มีคณะนี้คณะเดียว โมโหดูเงียบก่อน
ทำไม
ไม่สู้แล้ว
เอาไอ้นาย มึงไม่ขี้เกียจอย่างนี้แล้วไปพี่มึงเนี่ย
ไม่สู้แล้ว
เอาในเรื่องเออในเรื่องมึงต้องสู้
หยิบทำนะ
ก็กูสู้กูจะไปเขาไม่ให้กูไป นี่น้ำชัย
ยังไง
ดวงเก้าเนี่ยอยากได้มากนะใช่ไหม
เฮ้ย
อยากได้
ถ้าอยากได้เอาไปเลยยกให้
เฮ้ยทำไมให้ได้
ได้ ได้จะได้ลูกมึงนะ
แล้วจะรู้ว่านรกมีจริง
ตายแล้ว
มันยังไงเนี่ย
อะไรที่มึงเนี่ยอะไรนรกอะไรนาย
แต่ก่อนจะเอาไปอ่ะ
ทำไม
ขออะไรหน่อย
ถามว่า
หุงข้าวเป็นไหม
พี่ผมไม่เป็น
เดี๋ยวนี้เขามีขายแล้ว
ทำกับข้าว
ทำไม่ได้
ซักผ้า
ไม่เป็นเลย
ถูบ้าน
ไม่ได้
ล้างจาน
ไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้เลย ไปหัดทำมาซะนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเอาไปเนี่ยพี่ต้องทำแน่เพราะเขาไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ย นาย พูดอะไรเนี่ย พูดให้มันดีๆหน่อย อายเขาไม่ได้คนเยอะแยะพูดได้ไงทำอะไรไม่เป็น ทำเป็น อย่างน้อยๆก็ไข่เจียวทำได้
ขอเค็มๆมานะ
ไปเลย
นี่ขออีกนิดเถอะ
อะไร
อยู่บ้านเนี่ยทุกๆวันเนี่ย
ไม่จบ
ขี้เกียจ
ฮะ
นี่มึงว่าพี่มึงขี้เกียจเลย
อะไรนะ
น้ำน่ะนอนอยู่บนบ้าน
พอ
เออ
น้ำขวดเดียวลงมาเอาไม่ได้ต้องใช้เอาขึ้นไปให้
เถอะ
วัน
พอเถอะ
พูดมากวันนั้นปวดขา
เดี๋ยวจะเสียชื่อ
แล้ว แล้วจะรู้ว่านรกมีจริง
ไปได้แล้ว
มันยังไงวะเนี่ย เริ่มจะไม่